เดี๋ยวผมขอความคิดเห็นก่อนดีกว่าว่า มันเปิดมาแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อ อันนี้สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องใช่ใช่
สวยงามใช่ไหมฮะ confirm เลยใช่ไหมครับว่าสวยงาม
ครับ
เฮ้ยพี่เล่ลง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 ชิบหายทำไงวะเนี่ย
งั้นงั้นมางั้นให้ให้ของงั้นมา
เอ๊ะ สวัสดีครับ วันนี้ เราก็ หาซื้ออะไรมาทำกินที่บ้านเป็นคลิปง่าย ๆนะครับ ทำมันไม่ได้ออกไปเที่ยววัดกันไปหาซื้ออะไรมาทำกินกันที่บ้านให้พี่ที่บ้านทำให้นะครับผม เมนูที่คิดออกวันนี้ก็จะเป็นเป็ดปี๊บ เอาเป็ดมาทำเหมือนเหมือนไก่ปี๊บอะครับ ไก่อบฟางอะไรเงี้ยนะที่เอาปี๊บมาอยู่ข้างใน เอาไก่ไปอยู่ในปี๊บอะแต่อันนี้คืออยากกินเป็ด ก็เลยบอกเป็นเป็ดได้ไหมพี่ พี่ผมก็ทำให้พี่เล่นะครับ ตอนนี้พี่ผมก็ไปหาซื้อปี๊บซื้ออะไร ซื้อกระสอบเราใช้กระสอบเราไม่มีฟางอะครับผมที่สมุทรปราการ ขอตัวไปแมคโครก่อนนะ นี่ไงเป็ด ไหนลองหยิบออกมาดู
อันนี้มันน่าจะโลนึงเจ็ดสิบแปดบาท
เออ ตัวมันจะใหญ่กว่าปีป่าวะ
อันนี้มันมันไม่ใช่เจ็ดสิบแปดบาทใช่ไหมมันโล
โลโลละ ถ้าถ้าไซส์ L เลยปีป่ะพี่ ไม่น่า ไม่น่านะ ปีไปเลยปีไม่ปกติ เออไม่เลยปี ตัวใหญ่เป็นตัว ขอบคุณครับพี่ ตัวใหญ่นะครับ แต่ยังไม่หายแข็งสักทีสองชั่วโมงแล้ววันนี้ทำอะไรกินครับ
เป็ดอบเป็ด
เป็ดปี๊บอบน้ำผึ้ง
เป็ดปี๊บ
โอ้มีน้ำผึ้งมา อันนี้ใครเอาน้ำผึ้งมาพี่
จริง พี่รวย
อร่อยครับ
อ่า มาจากพี่รวยบอกแท้เลยสุดๆ แต่ใช้ปี๊บอบนะ ไม่ได้ใช้เครื่องอบ
อืม
พี่มากินก่อนพี่
นี่เจ้าหน้าที่ส่งปี๊บครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ เนี่ยพี่
ไม่รู้
อ้าว พี่รวยบอกอะไรวะมึงให้อะไรกูกินวะ มาดูเป็ดเป็ดรอเป็ดในก่อน
เดี๋ยวรอเป็ดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเป็ดหายแข็งกันเป็ดยังแข็งไม่เลิกเลย
เริ่มแล้ว เนื้อยังไม่นิ่ม ต้องให้เนื้อนิ่มนะครับถ้าเป็ดแช่พิษมาต้องให้เนื้อนิ่มก่อน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว เครื่องจะไม่เข้า
เมื่อกี้มึงโอนไปเท่าไหร่
สิบบาทป่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ตายทั่ว เอาไป น้ำที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะครับยัด ใส่ข้างในแล้วหมักไว้แล้วก็ทิ้งไว้สักพัก
ย่างนานไหมเนี่ย
มันมันอยู่กับไฟอยู่กับไฟเพราะว่าเขาต้องไฟไฟมันแรงทีเดียวไม่ได้ต้องค่อยๆสุมแล้วก็ค่อยๆยกปี๊บดูเรื่อย
อบนานไหมพี่ อ่า อืม
ๆจะได้รู้ว่า พอหรือยัง ไหม้ไหม
เพราะว่า ใช่เพราะว่าวันนี้ไม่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 ได้ใช้ไอ้นี่ไม่ได้ใช้ไอ้ กระสอบใช้เป็น
ใช่ฟาง
ใช้เป็นฟาง
ใช่หลังบ้านก็ต้องเตรียมสายยาง
เตรียมสายยางไว้แล้วนะครับ
ประเด็จตึก
ไม่ต้องกลัวไฟไหม้กันนะครับ ถ้าถ้าไฟไหม้คลิปนี้ก็ไม่อ่อนนะครับผม <laughs> ถ้าไฟไหม้คลิปนี้ก็ไม่ลงนะครับผมเขาแล้วจะเป็นหลักฐานชั้นดี
ไม่ลงแล้ว ลงไม่ได้หลักฐานชั้นชั้นเลือดเรือไหล ตั้ง ไม่นะ
เลยรายงานตัวเช็คอินอยู่บ้าน
อืม
ปากทิ่มดิน
อืม ล้างนี่เลย
ฮะ
มันจะล้มไหมอ่ะ
ตอนดึงปี๊บขึ้นเนี่ยต้องระวัง
ทางมาช่วยไปเลยดิ ฝั่งอื่นด้วย กดกดนะ
เอาปี๊บครอบหัวไอ้ทาง
แล้วก็ตบนะครับตบข้างนะครับปีบไก่ไก่จะสุก
ไม่ใช่ เขาให้อบเป็ดเขาไม่ได้อบตะกรวด
พอแล้วฮัง
อ่ะพี่เล่พูดอะไรก่อนครอบ เดี๋ยว
เออ
เราจะใช้เวลา
จะจะบอกไม่ไม่ไม่รู้ว่าหมูหรือจ่านะ <laughs> ว่าจะผลผลจะออกมาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยครับต้องต้องอยู่ที่วิธีการใส่ไฟนะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าเปิดมาไม่ฮาอย่าว่ากันนะครับ
ครับผม ถ้าไฟไหม้ก็ลบคลิปเหมือนกันครับ
ใช่ครับ โอ้พอดีเลยพี่
พอดีเลย
อ่ะแล้วพี่จุดไฟยังไงอ่ะ
เอาดินกบข้างๆเลยพี่
นะก็จุดรอบๆค่อยๆสุม
ล้างล้างมือมายังวะ ล้างมือมายัง
อยากให้ทั้งกดเลยดิ
มากดข้างๆเลย
เฮ้พี่
อันนี้กบกบอุดทำไมอัง
ฮะ
อุดทำไม
ไม่รู้เขาใช้
What the fuck
เขาใช้อุดกันเลยทำ
เพื่อที่ไม่ให้อะไร
เพื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เพื่ออะไร
ร้อนออก
ไม่ให้ความร้อนออกอะไรวะ
ก็ใส่ไปน้ำเข้าไปด้วย
ก็
เอาไว้
ต้องสองรอบ
ข้างบนมันจะไม่นั่นเนี่ยพี่
ไม่ไม่หรอกมันได้เอาข้างๆพอมันไม่ไหม้หมด
เนี่ยทานไม่ได้
ตั้งกล้องไว้รอดูเดี๋ยวรอเปิดทีเดียวเลยยังไงเดี๋ยวใส่ไฟไปเรื่อยๆ โอเคครับ
เลยไม่ไม่เพราะพี่ใหญ่ ดูรอบแรกนะครับสุมไฟรอบแรก
ดูผลประกอบการรอบแรกครับผม
เป็ดโอเคไหมสุกหรือยัง ได้ไหม
อืมเหลืองอยู่
โอเคพี่ สวยงาม
จะยัง
เออว่ะ
ผมเข้าใจ
สวยดีเหมือนกัน
ระวังโดนปี๊บ
คิดว่าอีกรอบนึงสุด
อีกรอบยังนะพี่
เนี่ยพี่เลมมีตรงคอเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรไหม
นี่แหละที่ยังเดี๋ยวมันก็เข้าไง รอบแรก
นี่ครับผลประกอบการรอบแรกครับ เดี๋ยวใส่ไฟสองก่อนครับ เดี๋ยวเปิดรอบสองนะครับดูว่าจะเป็นยังไง ลุ้นครับลุ้นลุ้น ลุ้นเฮ้ยพี่เล่ลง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  ชิบหายทำไงวะเนี่ย
งัดงัดมางัดให้ให้สองงัดมา
ไอ้ไอ้
งัดค่อยๆงัด
ไอ้ฮังไอ้ฮังเอาดิ ขวดต้องต้องเอ้ยต้องดันขวดเหรอพี่เล่จับไว้งั้นก่อนนะ
นี่ไง
พี่เล่จับไว้งั้นไอ้ฮังไม่ต้องนี่ฮังเอาไม้นี่เขี่ยขวด เขี่ยขวดให้มันตรงเหมือนเดิม
โหได้แล้วพี่
ยาก ไปดันมาจากทางนั้น
นี่ไงได้แล้วข้างบนไม่ต้องสุ่มนะพี่
เอาอีกรอบได้
ข้างบนไม่ต้องสุ่มแล้วนะ
สุมแต่ข้างล่างใช่ไหม
เออ
เออ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงโอเคโอเคโอเค
เออโอเคโอเคพอปล่อยปล่อย
ยังไม่ตั้งเลย
ตั้งไหมได้ไหม
ได้
ยัง ต้องดันจากฝั่งไหน
เออนั่นแหละพอแล้ว
ไม่ได้พี่ มันติดขาติดขา
มันต้องอ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ติดปาก
จับนี้
ร้อนในหัง
อุ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ย
ดันดันไม่ได้ดันไม่ได้
ปล่อยมันจะล้มมาหาผมนี่ เห็นป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อติดปากต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม มันต้องเอาปากออก
เดี๋ยว
เออ
เนี่ยข้างบนไหม้พี่
อืม
ต้องเอาฝั่งนี้เยอะหน่อย
ใช่ข้างล่าง
เนี่ย คิดว่ามันจะสุกแล้ว
ข้างล่างอีกทีข้างบนมันตุ่มเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดท่า
มันมันใกล้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอย่าเพิ่งปล่อยนะ
จัดท่าให้มันไม่ล้มกัน
ครับ
อ่ะ อ่ะครอบใหม่
ล้มไหม
โอเคปล่อย
เดี๋ยวเพิ่ง
ให้มันจะติดปากอะดิ ตอนครอบทีเนี้ย
ครอบครอบไปเลยครอบ
ปล่อยไปเลยเดี๋ยวเปิดทีเดียวทีเดียวเลยข้างล่างอย่างเดียวแล้วนะ
อืม
เปิดเดี๋ยวคราวนี้เปิดระวังนะ
เอาข้างเอาข้างล่างอย่างเดียวละ
เอาข้างๆอย่างเดียวคราวนี้
ข้างล่าง
อืม
ข้าง
ตายเลยหนังกูหมดเลย
<laughs>
ชอบกินหนังซะด้วย
ข้างล่างอย่างเดียวทีนี้ข้างบนไม่ต้อง
ข้างๆเอาข้างๆอย่างเดียว
เดี๋ยวอีก
เออแค่ไอ้นี่ก็น่าจะพอแล้ว
อีกสักทีหนึ่งผมว่าน่าจะได้กินพอดีแล้วนะ ฟางเหลือเยอะอยู่แต่คือว่ากะไม่ถูกไม่เคยทำนะฮะถ้ารอบต่อไปน่าจะกะถูกกันเหลืออยู่ฝั่งเดียวที่ยังไม่สุกแต่รอบตัวไหม้แล้วข้างบนก็ไหม้แล้วเดี๋ยวรอดูอีกทีนะคราวคราวนี้ผมว่าน่าจะสุกพอดีแล้ว
เดี๋ยวปล่อยแล้ว เดี๋ยวเลยพี่
ตอนนี้ปล่อยละอุเลยใช่ไหม
เดี๋ยวฝั่งเนี้ย
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม ที่ที่อบกันไว้ว่าเป็นยังไง คิดว่าข้างมันจะดำไหม
ดำบนแน่นอนแต่ว่าข้างล่างน่าจะไหม้
ช้าๆนะ
หนึ่ง สอง
สูงต่ำพี่ต่ำเดียวยิงแดงผ่าปากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอความคิดเห็นกันดีกว่าว่า มันเปิดมาแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋ออันนี้สวยงามสวยงาม
สวยงามใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แน่นอน
confirm เลยใช่ไหมครับว่าสวยงาม
ครับ แต่ตอนนี้ร้อนแล้ว
ช้าๆช้า
ช้าๆรอลุ้น
เริ่มติดปากแล้วติด
ไอ้ยัง
ๆจับปาก
อืม เทียบมีดดัน
เอ้ยเดี๋ยวผมเอาถ่านมาลอง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้แล้ว
ถูกแล้วเนี่ยได้แล้ว
อื
สวย
แล้วจะยก
ม
ปั้ม
แล้วจะยกยังไงล่ะ
ผ่านมาใกล้ๆพลิกข้างล่างมึงวางเลย
นอนเลย วางเอาช้อนตูดเลยช้อนตูดเลย
มันร้อนหัก
เออนั่นแหละแล้วก็ล้มไปเลย
ก่อนเลยเออวาง
เฮ้ย
อืม อืม
สวยงาม
อย่างสวยอ่ะ เขียงเดี๋ยวเราลองซัดกันหน่อย
หั่น ตุด ดูครับ
ซุก เหลืออะไรซุก
ไม่พี่
อืม
ถูกปะเนี่ย ดูนะครับ แดงว่ะเนื้อแดง
อื
แดงป่ะใช่ไหม
ม มันไม่แดงอะพี่มันมันได้แล้วอะ
กินได้
ลองลองลองเอาตากล้องลองก่อนพี่รวยลองอ่ะ
ให้ให้นารวยก่อนเลย
หวานไหมพี่ โหดูดิ
อุ๊ย
ฮะ
ร้อน
เนื้อนุ่ม
อืม
เป็นไงพี่
อืม
ฮะถามจริง
ได้ไหมนารวย
ต้องกรอบๆอีกหน่อยนะ
ไม่แถมเหรอ
ไม่ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
ได้แล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย เลาะ
มันไม่สุกนะ สุกตรงไหนแล้ว แดงอยู่น่ะ
นี่ฝ่ายค้านครับ
ฝ่ายค้านเนี่ย
มันไม่สุก
นี่เนี่ยอร่อยดี
อ่ะ
แต่ไม่สุกกิน
เฮ้ย
เป็นไงพี่
เด็ด
ฮะ
เด็ดใช่ไหม
เด็ด เป็ดจริงๆ
ใช้ได้ไหม
ใช่ไหม
อืม
ไอ้ฮังมาก่อนไปไหนไปกินก่อน
มาไหนฮัง นี่ครับมือโปร โอ้น้ำเป็ด
มันมันไม่แห้งมาดีอ่ะมันมันฉ่ำๆอย่างเงี้ย
อืมแต่มันนุ่มดี
เฟี้ยว
เป็นไง นุ่มไหม
เออฉ่ำน้ำเลย แจ๋วแจ๋วครับ
น้ำออก
เดี๋ยวไม่ทำแล้วครับงานไปขายเป็ดเป็ดปี๊บ
ขายเป็ดปี๊บ ตายแล้วมั้งกว่าจะได้แต่ละตัว
โอ้วิศวะออกวิศวะไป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 ทำเป็ดปี๊บครับ
โอ้โหเหี้ย
<laughs>
ร้อน
ตากล้องตากล้อง แจ๋วแจ๋ว
อื้อหือ
เป็นไง
นุ่ม
มันก็นุ่มจริงๆนะมันดูมันไม่ได้ผมว่าไม่ได้อวยนะแต่มันแบบมันนิ่มๆอ่ะ มันแบบ มันแบบว่ามันไม่ได้แห้งอะนะมันเลยน่ากิน
สองสี่หกแปด
ซอยจุ
เลือดแดงๆเลย
เฮ้ยลืมเลย ไม่น่าจิ้มเลยน่ากินธรรมดาก่อน
อืม
อันนี้จุเป็ด
เรียกขออีกอันนึง
มันชอบไปเลยมันชอบกินเป็ดอยู่แล้วด้วย
อืมผมชอบกินเป็ด
ส่วนน่อง
อืม
เป็นไง
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยพูดตรง
ถาม น่องนานกว่านี้หน่อย
ๆนี่แค่ครั้งแรกครับถ้าครั้งต่อไปผมว่าดีกว่านี้แน่นอน
work แน่นอน โอ้โหแม่ง
โหดู
ชอบหน้าอก
เออฝั่งนี้สวย
อืม
มีคนอื่นไม่เขา
ไหนพี่เล่พี่เล่พี่เล่เฉียน
แตกขวดอ่ะ
แต่เหรอ
แตกผมเคยแล้ว น้ำอยู่แค่ไหนแตกแค่นั้นเลยขวดอ่ะ
อืม
นี่สวย
ไม่ใช่น้ำในขวดนะน้ำในปี๊บอ่ะอยู่แค่ไหนแตกแค่
เขาชอบกินกันแบบนี้เลย เออหรือว่าหิว
ไม่เอามาจิ้มดีกว่า
กินเดียวนะ
เจ้าใคร
ไม่รู้นี่ของผม
กินไม่เข้าอย่างนี้นะ
จำแก้วไม่ได้กันแล้วผมเลยไปหายี่มุมมาลักเลย
จำแก้วได้ไหม
โคตรอร่อยอะพูดตรงๆไม่ไม่ ไม่ได อวยไม่ได้อะไรนะทำกินกันเองก็ มันอร่อยจริงๆอ่ะก็โกหกไปทำไม
โอ้โหไม่
บอกตรงนะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไง ไม้ขอตัวไปกินเป็ดกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าหรืออะไร อะไรอย่างอื่นกินเดี๋ยวก็แปลกๆเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงนะ สวัสดีครับ
อ้าว อืม